กล้าจีบสาวด้วยช่วงนี้โสด OC ก็โสดมา6 ปีแล้วเอาจริง
อุ๊ย OC หนูก็โสดนะตลอ หนูอยากได้แฟนเป็นตลอไงหาตั้งนานเละแต่ไม่เคยมี
เว้าอยู่เว้าอยู่ปารู้
เอาจุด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 ตลออย่าบอกบ้านหนูนะ
นั่นแอดทวิตผมมาก็ได้ตามไปดีเลยคุณโลกาว่า
โคตรยาวอะ
โคตรยาวอ่ะเอาจริงๆตลอแอนหนูไม่ได้หรอมันยาวเกินเหตุอ่ะ
ได้แอดไป นี่เมื่อก่อนผมเคยจีบเคยคุยอยู่ด้วยนี่เห็นขึ้นแล้ว
ฮะ
ผมเนี่ยผมไอจีผมชื่อแบดบอยเนี่ย
อ๋อนี่ไงตอนทักมาถามอยู่มีหวานใจยัง
อุ้ย
เก่งนะคุณ675เนี่ย
อ๋อเขาทักหนูไว้ตั้งนานแล้วหนูตอบเขาไปแล้วว่ายังเขาไม่ตอบหนูเลยอ่ะ
เก่ง เก่ง อ๋อน่าจะไล่เคสอยู่ช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ไปตอบ มีเคสด่วนมาถึง แบบเอ้ยมีกัญชาเอ้ยมีกัญชาเอ้ย
หนูยังไม่มีนะตลอ ฮะ
เอ้ยมีกัญชาเว้ยเอ้ยมีสายไฟเว้ยเอ้ยมีปูนเว้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนเรายังมีสิทธิ์เป็นของหนูได้เพราะว่าหนูยังไม่มีใคร
หนูชอบของหลวงใช่ไหมชอบของหลวงใช่ไหมชอบของหลวงใช่ไหม
ชอบทั้งบ้านครับ ทั้งบ้านครับ
ชอบทั้งพี่ทั้งน้องครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนี่ยไหมเนี่ยที่นั่งอยู่กับที่ยืนอยู่เนี่ย
ใช่ครับ ใครโทรขัดจังหวะวะแม่งต่อยแม่งเลย
วางสายทิ้งวางสายทิ้ง
ไม่มีใครสำคัญเท่าตอรอคนนี้ครับ
ไม่ลงเตรียมไหม เดี๋ยวแบกเดี๋ยวอุ้มเองนะไป
เอ้า